ด่วน แจ้งข่าวดี บัตรคนจนปี หกหก เริ่มใช้สิทธิ์วันไหน เช็คอย่างไร ฟังรายละเอียดพร้อมกันเลย ก่อนจะไปรับฟัง ก็ขอให้พ่อแม่ พี่น้อง ทุกๆท่าน ช่วยเป็นกำลังใจให้ ด้วยการกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ เพื่อไม่ให้พลาดข้อมูลข่าวสารใหม่ๆด้วยนะคะ บัตรคนจนประกาศผลวันไหน นายกจี้ประกาศผลภายใน หนึ่งถึงสอง สัปดาห์และโอนเงินให้ทันวันที่ หนึ่ง มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก นี้ ผู้สื่อข่าวรายงานว่าในการประชุมคณะรัฐมนตรีที่มีพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีเป็นประธานนั้น นายกรัฐมนตรีได้สั่งการในที่ประชุมคณะรัฐมนตรี ให้กระทรวงการคลังเร่งสรุปผลการคัดกรองประชาชนผู้ลงทะเบียนสวัสดิการแห่งรัฐ เพื่อทำการโอนเงินให้กับผู้ผ่านการตรวจสอบคุณสมบัติภายใน หนึ่งถึงสอง สัปดาห์ และนำมาเสนอที่ประชุมคณะรัฐมนตรี พิจารณาโดยเร็ว จากนั้นจะเตรียมโอนเงินให้ทันวันที่ หนึ่ง มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก นี้ตามเป้าหมาย บัตรคนจนประกาศผลวันไหน ขณะเดียวกันพลเอกประยุทธ์ได้ย้ำว่าต้องรักษาสิทธิในการสิทธิส่วนบุคคล โดยต้องให้ประชาชนผู้มีสิทธิตรวจสอบรายชื่อรับรู้เท่านั้น ห้ามเปิดเผยต่อสาธารณชนเพื่อให้ผู้อื่นรับรู้ไม่ได้ หลังจากมีประชาชนลงทะเบียนแล้วทั้งสิ้น ยี่สิบเอ็ดจุดห้าสอง ล้านราย ลงทะเบียนผ่านเว็บไซต์ เก้าจุดแปดห้า ล้านราย ลงทะเบียนผ่านหน่วยงานรับลงทะเบียน สิบเอ็ดจุดหกเจ็ด ล้านราย กระทรวงการคลังระบุว่า สำหรับการประกาศผลโครงการลงทะเบียนบัตรสวัสดิการแห่งรัฐปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นั้น กระทรวงการคลังและหน่วยงานที่เกี่ยวข้องอยู่ระหว่างการเตรียมการ สำหรับการประกาศผลดังกล่าวโดยช่องทางที่จะตรวจสอบบัตรสวัสดิการแห่งรัฐว่าผ่านหรือไม่ผ่าน สามารถเช็คได้ สาม ช่องทางดังนี้ หนึ่ง ผู้ลงทะเบียนสามารถตรวจสอบผลการพิจารณาคุณสมบัติด้วยตนเองผ่านทางเว็บไซต์ บัตรสวัสดิการแห่งรัฐ สอง ผู้ลงทะเบียนสามารถตรวจสอบผลการพิจารณาคุณสมบัติผ่านหน่วยงานรับลงทะเบียนทั้ง เจ็ด หน่วยงานได้แก่ ธนาคารออมสิน ธนาคารเพื่อการเกษตรและสหกรณ์การเกษตร ทอ กไก่ สเสือ ธนาคารกรุงไทยจำกัด มหาชน สำนักงานคลังจังหวัด ที่ว่าการอำเภอทุกอำเภอ สำนักงานเขตกรุงเทพมหานคร และศาลาว่าการเมืองพัทยา สาม โทรศัพท์สอบถามได้ที่หน่วยงานที่เกี่ยวข้อง ได้แก่สำนักงานปลัดกระทรวงการคลัง สำนักงานเศรษฐกิจการคลังและคอลเซ็นเตอร์ โครงการบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ ขั้นตอนการตรวจสอบบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ หนึ่ง เลือกตรวจสอบสถานะการลงทะเบียน สอง กรอกเลขประจำตัวประชาชน วันเดือนปีเกิด เลือก ตรวจสอบข้อมูล สาม รอประมวลผล บัตรสวัสดิการแห่งรัฐใช้ได้ถึงเมื่อไหร่ หลังจากการวันประกาศผลการตรวจสอบ คุณสมบัติ สำหรับผู้ลงทะเบียนที่ผ่านคุณสมบัติ ตามโครงการลงทะเบียนปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า จะต้องดำเนินการยืนยันตัวตนณธนาคาร ตามที่กระทรวงการคลังกำหนดได้แก่ ธนาคารกรุงไทยจำกัด มหาชน ธนาคารเพื่อการเกษตรและสหกรณ์การเกษตร หรือ ธนาคารออมสิน ตั้งแต่วันที่ประกาศผลการตรวจสอบคุณสมบัติเป็นต้นไป จึงจะสามารถใช้สิทธิสวัสดิการผ่านบัตรประจำตัวประชาชนอเนกประสงค์ สมาร์ทการ์ด ได้ อีกทั้งผู้ที่ได้รับสิทธิจะต้องผูกบัญชีพร้อมเพย์กับหมายเลขประจำตัวประชาชนกับธนาคารใดก็ได้เพื่อรับสิทธิสวัสดิการอื่นๆในอนาคต สำหรับวันเริ่มใช้ สิทธิจะมีการประกาศเป็นทางการอีกครั้ง ทั้งนี้ ผู้ที่มีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐในปัจจุบันที่ใช้สิทธิผ่านบัตรสวัสดิการแห่งรัฐจะสามารถ ใช้บัตรสวัสดิการแห่งรัฐได้จนถึงวันสุดท้ายของเดือน ก่อนเริ่มใช้สิทธิของโครงการลงทะเบียนปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ซึ่งผู้ลงทะเบียนที่ผ่านคุณสมบัติโครงการลงทะเบียนปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า จะสามารถใช้สิทธิสวัสดิการผ่านบัตรประจำตัวประชาชนอเนกประสงค์สมาร์ทการ์ดเท่านั้น กรณีไม่ผ่านต้องทำอย่างไร สำหรับสวัสดิการของผู้ผ่านการตรวจสอบ คุณสมบัติตามโครงการปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า จะต้องได้รับความเห็นชอบจากคณะรัฐมนตรีโดยสวัสดิการหลักต่างๆ รัฐบาลยังคงคำนึงถึงสวัสดิการที่จำเป็นต่อการดำรงชีพของผู้มีรายได้น้อย เช่น ค่าอุปโภคบริโภค ค่าใช้จ่ายในการเดินทาง ค่าสาธารณูปโภคเป็นต้น อย่างไรก็ดี สำหรับผู้ลงทะเบียนที่ตรวจสอบผลการพิจารณาคุณสมบัติตามโครงการลงทะเบียนปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า แล้วพบว่าไม่ผ่านเกณฑ์การพิจารณาคุณสมบัติตามโครงการลงทะเบียนปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ผู้ลงทะเบียนสามารถยื่นเรื่องอุทธรณ์ได้ตามช่องทางและวันที่กระทรวงการคลังจะประกาศให้ทราบอีกครั้ง ทั้งนี้ ทางช่องขอขอบคุณ พ่อแม่พี่น้อง ทุกๆท่าน ที่รับชมและรับฟัง และถ้าหากพ่อแม่พี่น้องไม่อยากพลาดข้อมูลข่าวสารใหม่ๆ ก็ช่วยเป็นกำลังใจให้ ด้วยการกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ ให้ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ